สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิมาเลาะเบิ่งอัน แม่ปุ้งเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นปุ้งน้องคำนำโชคเด้อพี่น้อง ปุ้ง หมู่พวกกับ แม่น้องแก้มบุ๋มนี่แล้ว อาน้องอาเนยพี่น้องเอ้ยอาของ หลานสาวพี่น้องหน้าปู่เพิ่น เพิ่นเกี่ยวเขา ลืมลืมของมาให้แล้ว จนฮอดตีนดงอย่างได้คิดสวดว่าอุ้ยลืมของ ตอนแรกจากจะออกมาใหม่ เก็บผักขะแยงเนี่ยเด้อ ก็ไว้เติบได้แหละเนาะแล้วจะให้แหละซองบ่ โอ้ น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเกี่ยวเขาขมุกขมุนพี่น้อง ขมุกขมุย ป้าเกี่ยวเป็นกำเนาะ พังสิว่านี่เนี่ยเข่ายังอันนี้นะ นี่ อันที่ว่าเออคันถาเซโนสิบเอ็ดแบบหอมๆน่ะบ่เฮ้ย เข่าหอมมาได้เนาะปู่เนาะ ของเฮานะฮะก็ออก นะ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 ของเฮาน่ะแบบของตาเอ็ดนั่นแหละแบบนั่นแหละ แบบนั่นแหละหายเดียว
ทางนั้นลุงจะถามมาทานหรือบ่
เรียบร้อย
มาเลยมา
แม่น
สบายดีเด้อพี่น้องเกี่ยวเข่าน้ำกันเด้อ
เกี่ยว เกี่ยวข่าวนำกันเด้อเพิ่นว่าแดดแดดพี่น้องเอ้ย แดดละแนมจะอยากเห็นหยังเลยเฮ้ย
สบายดีพี่น้องอ้าวมาเกี่ยวข้าวนำกัน แดด
ลาบเท้าจังว่าเฮงน่ะ
นายานางอันนี้ คุกแมงมัน
อาเนยก็สิมาลำลางพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้เฮาเอากล้วยตานี่มาตำอยู่
คุกแมง คุกแมงมันนี่ เพื่อขึ้นจะมาได้แมงมันต้อนลาน
เออ
ของขัดแอล
ของคัดเอวโลดว่าซาน บ่ได้ถือไม้ค้ากล้องมานำจังวะ มาแล้วเฮามาตั้งไว้ดิ
ตั้งไว้กล้องคนเหมือนรุดเขาสะ
มันซ่าน้ำเฮามัดนะเกี่ยวละมัด
แม่น กาวข่าวสุกก็ฮอดไสนี่น่ะ เลี้ยวเลี้ยว
แม่นบ่เดิมหนู
แม่น เลี้ยวเลี้ยวน่ะแม่นบ่
บ่เขาไม่เชิม
เออมีแต่
เขาเฮาเคี้ยวๆนี่เด้
เฮ้ยเฮ้ยมีแต่นู่นนี่แต่ว่า
ให้นี่ลงไป
เออเขาชุกนี่แต่
เออ
เกี่ยวนี่
เออ นี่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 สุเปิ้นสิได้น้ำขาวอันนี้เลี้ยว นี่
เออสาธุ
อันยานะแล้วให้เฮาใส่ขาวอันนี้แหละ แม่น
เอาละเอ้ยผง
แล้วว่าแม่กิ๊กที่เจ้าอัน เฮ็ดหน้าแซงน่ะใส่ข้าวอันนี้เด้อเราอ่ะ
มันจะงันนะเด้อ
หักงั้นเนาะ
เออ
งั้นก็อย่ามันเขาเจ้าว่ามันแซ่บเขาเจ้าว่ามันหอม
หมดหมดก่อนเนาะ
เอว่าเขาอันนี้ได้เขา คันใช้เขาหน้าแรงบ่เลือก
เออ อืม อืม
ให้เราขันนี่
อืม
ได้เขา
แม่น้องแก้มบุ๋มก็จะเกี่ยวซอยอยู่พี่น้องเอ้ยบ่มีมือกล้องซ้ำน้องปอไปใส่เนาะ
น้องวอไปเลย
เนี่ยเขาก็
ครบแล้วนะ
<laughs> ไปทางใดแล้ว
จะตัดไม้บอก
เออ
ตัดไม้น้องบอก
จากซอยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ตัดไม้ลงเตา เริ่มสุดแมงมันข้าน้องอันหนึ่งก็เด้อ
มีบ่แมงมัน เออน้ำยังหลายอีหลีเนาะ
แม่ไม่ได้ค่ะ ขุดบ่ไหว
อืม
ได้แล้วน้ำแบกกระตก
อืม เห็ดเป็นกำนั่นนี่ก็บ่ตกใจมันได้พี่น้องเอ้ย เห็ดประดับนั่นนี่นาน อันพ้นตกกับมันก็สีแห้งไวแน่เนาะ
อืม
คันบ่เห็ดเป็นกำน่ะมันนานแห้ง
เวลาเธอก็ง่าย
อันนี้ได้
แม่น
แห้งไหวเขาก็ได้เก็บไว้กันพ้น
เออ แดดแดดได้พี่น้องเอ้ยแดดแท้แดดว่าได้นี่นะ ที่แม่น้องแก้มบุ๋มถ่ายแบบมั่วๆนี่ ถือว่าแดดแห้งเด้อพี่น้องเด้อ อันเบิ่งบ่เห็นก็ได้ มันบินไปเฮ้ยแมงมัน เกี่ยวไว้เนาะ แม่ปุ้งได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ ลาบเท้าแล้วก็แบ่งลาบเท้ามาให้เพิ่นกินนำ
อ้าวพอดีแล้วขึ้นไป
อืม
ของหมักจะได้หลับค่ะ
เฮ้ยมันเน่านะเฮ้ยเอ้ย เมื่อน่ะก็เลือกอ้าวสี่คืนเลย ชวนได้สนะ มะขามก็ดกดกเนาะ
อืม ของเขาเจ้าได้เด็ก
อืม
เก็บผักขะแยงได้ดิ
อืม
ไว้ถนน
พุ่นเนาะซุกซุกไปทางนั้นเนาะ
แม่ทางเที่ยง
พี่ทางนี้ก็ซุกพี่ โต๊ะซุกนี่ห้องไผ่นี่
ใช่
นี่
ห้องเฮาห้องเคยตัวนะคะวานนะ
เออ อืม
ต่อกันขึ้นเชิงในแม่นห้องเฮาก็
อืม มาเลาะส้มไผ่ส้มหน้าคือเก่าพี่น้อง ทงหน้าทงหน้าสีทองพี่น้องเอ้ยสมัยเดียวนี้ ตอนนี้ <laughs> พี่น้องเก็บบุ้มก็ผิดพลาดทงหน้าสีทองจังหน่อยก็แนมไปบ่เห็นสีทองดอกพี่น้องเอ้ยจังหน่อยเขาเจ้าก็เกี่ยวแล้วเบิดแหละ ตอนนี้ก็ยังเลืองเหืออยู่เนาะ
กำลังบอกกำลังเลย
กำลังเลย สีเขียวสีแดง หน้าแต่แอดก็ยังบ่ได้ออกเนาะเนาะ
อืม เดี๋ยวเข้านั่นแหละนั่นนี่แล้ว
อืม
ใส่แต่แบบนี้แล้วประดับ
บรรยากาศก็มีลมหน่อยหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็คือสิบ่ตกดอกเนาะ
จักเลย เออมันยังบ่
หักท้องผ้าก็มืดอยู่ได้ มืดมัวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย กล้องเฮาก็เป็นวับวับ บัดขาวบัดแจ้ง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ที่ว่าผิดพลาดนั่นก็ได้ แม่น้องแก้มบุ๋มกับบ่ได้ยืนเว้าซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อบ่มีมือกล้องเฮาก็อยากลงเกี่ยวซอยเพิ่นอยู่ ใส่แม่ปุ้งขึ้นมาบ่สิลงเปลี่ยนเนาะ ให้แม่ปุ้งมาเป็นตากล้องให้บ่ ไปแล้ว กราบสบายดีพี่น้องเฮาก็บ่ได้ยืนเบิ่งซื่อๆเฮาก็มีน้ำใจเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิเกี่ยวซอยแม่ปุ้งก่อน ถ้าอยากจ้างแม่น้องแก้มบุ๋มก็จ้างได้เด้อแม่น้องแก้มบุ๋มสิไป <laughs> เอาลิ้นว่าหัวพี่น้องเอ้ย ต้องเห็ดเป็นประดับเนาะ
แม่น มันจังแห้งไหวเด้มันจังบ่นะ เกี่ยวข้าวสามขนบ่
เกี่ยวนะบอบอคือดำพี่น้องไอ้เกี่ยวนะไว้แน่ เนาะนะคะมันมีหลายๆถุงเกี่ยว
อืม
ม่วน
ทั้งมวลทั้งเมื่อยก็ โอ้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวไหวได้แม่น้องแกบุ๋มกะ
ไปบ่
ไหว แม่นเพิ่นแล้วทงหนึ่งแล้วบ่นาเพิ่นเอง
ยัง ยังไป ยังบ่เลยแล้ว ต้องเอายางใส่มือบอมจังบ่เจ็บมือบ่
ให้มันนุ่มเด้
โอ้
ใส่ในเกี่ยวนะ
นี่คือหน้ายาน้องอเนยเด้อพี่น้องเด้อ แต่น้องอเนยยังบ่ได้มาฮอด เกี่ยวหาร้านสาวเลย
ยัง เพิ่นยังนอนบ่
บ่ฮอดน้องเขียนเลย
เออ อย่าว่าหมาหอดมื้อนั้นละลับหมาหอด
ว้าว เกี่ยวตานี้เกี่ยวตานี้อยู่เดียวนี้
เพิ่นน่ะได้
เออ
แมงขามก็เบิดเลย <laughs> ไปเอาแมงขามมาเช้านี่ก็เบิด
บ่หลายพี่น้องเอ้ยเฮาได้บ่หลายสามเนาะ
อืม
ปันกันหมดเลย
หากเมื่อวานนี่เพิ่นก็คือสิได้กินแล้วแหละ
เออ เด้อ โอเค ถ่ายเลยถ่ายมันจบคลิปเลย ฮอดซิปแต่ต้องบอก
อ้าวเพิ่นใกล้สิแล้วได้นี่เนาะ
ไปสิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ ใกล้สิแล้วแล้วก็สิขึ้น พักเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วบาดนี้นะ
ถึงลงมาใหม่บ่
แม่น
ผมมีเวียกหยังคือแม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยมาเกี่ยวซอย
รอบแรง โอ้ยเพิ่นก็มีน้ำใจเนาะเพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นว่าข้าวหนาเพิ่นยังบ่สุกเพิ่นว่า
แม่ ยังบ่สุกพี่น้องเอ้ย
ก็มาซอยหญ้าเนย
พี่น้องมัดเห็ดเป็นประดับพี่น้องเอ้ย ต้องมัดเหี่ยน้ำ
วางได้เกี่ยวไหวเกี่ยวก้อมือได้ แม่นของแก้มบุ๋ม
เขาใส่ถุงมือนะคะถนัดอันนี้ กับเคี้ยวได้กับมือ เกี่ยวข่าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสุขุสุคนมาเกี่ยวข่าวน้ำแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ หน้าเพิ่นซุกก่อนก็เลยมาเกี่ยวซอยเพิ่น ตั้งมาลิ่นเลยพี่น้องเอ้ย มันรถน้องอันเนยมาแล้วบ่ บ่แม่นเนาะ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาภาควรละพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อฝากเบิ่ง ฝากส้มต่อต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี